กลับจากการทอดกฐิน
แล้วนั่นมันก็โทรให้กูไม่เอา
ที่วัดน้ำร้อน
กู้เลย
อวิเชียร
รอเงินก็พูดนะพี่สิ้นเดือนโอ้สิ้นเดือนคอยไม่ทันแล้วกฐินสิ้นเดือนพอดีว่ะ พี่รอได้ไหมล่ะโอนเงินไม่เอาแล้ว
จะมารอได้ไงอะ
เออกฐินทอดสิ้นเดือน
กูมันไปขายเนี่ย เออ ยากอะไรมันกัน
มันแล้วก็มีเป็นรอยเนาะ
ในกูโรงเรียนกูก็บ้านเลยไง
จะเดือดร้อนอะไรอยู่นะมีของขายเยอะแยะ
รอได้ไหมล่ะพี่สิ้นเดือนแบบว่ารอได้ไงเรา
กูก็บ้านกันยังไง นี่ลองกู้แมงระยองสี่ดูเราแมง อ่ะ เฮ้ย เอาจริงนี่เนาะ
ไปกู้ที่มันเสียก่อนเด้อ
วิ่งมาไกล
แค่รถเดียวตรงไหนก็ถูก
บ้านชาติไปอยู่ตรงไหนไปเนี่ย
นะ
พี่เห็นบ้านชาติตรงไหน
ออกก่อนอีกแล้วไม่ใช่เลย
เฮ้ยก็นั่งอยู่นอกนี่แหละเนาะ
ข้างนอกอีกแล้ว
ทำไมก็ได้มุนมาก็ไม่ขึ้นไปวะ
อืม ได้ฉันเข่าไหมน่ะ
บ้านน้ำเย็น
มันก็ให้มันให้มันเอง
ตลอดไปโน้นก็บ้านน้ำร้อน
มาวัดเองมันทำไม
อืม
เขามาก็ไม่ นี่มึงขึ้นไป แล้วก็ไอ้ขึ้นไปไงวะ
ขึ้นอะไรเขาไม่ได้หมุน
ว่าแล้ว
นั่นแต่แกก็นั่ง
แต่ไม่ได้ฉันเข่า
อืม
อยู่ในรถนั่นแหละ
แหลมคาอยู่
มาเป็นมาเฉยๆหน่อย
มาก็เลยจะรู้จักกับมึงหรอกค่ะ
ใครเป็นคนตัวตั้งตัวตีพาหมันอยากรู้เลย
ดีๆหรือเปล่า
จักแล้วเจ้าก็รู้จักผัก
ที่มาด้วยกันเนี่ยไม่มีใครรู้จักคนหรอก้
โอ ก็ขับรถเนาะ
ที่มาเนี่ยไม่มีใครรู้จักคนหรอก
อืม
เราสามีที่ขับรถมาเนาะ
นี่พอลูกก็จะดีคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่ล้มเล่าให้ฟังไม่ได้ยินนี่ว่าพาหมิ่นพาหมิ่น บวชแต่รู้จักกัน เนี่ยจันเจ็ด
แต่พูดถึงว่าโยมบางคำมันดี
อย่าฉันเชิด
ว่าไอ้ปลูกตรงไหนวะเนี่ยของเรา
เดิน เอา จับมือฉัน ให้ขนมอ่ะ จักหน่อยลงมาจับมืออีกล้อฉันนะว่ะอ้าวใช่คนบ้านกูนี่วะ ฉันที่ร่มวันนี้
เสียมดำเนี่ย
เออยื่นขนมให้
เสียมดำไหม
อืม
คน ตอนนี้ไม่ค่อยเต็มนะ
ไม่ใช่มีคนเต็มไม่ใช่คนนั้น คนนั้นเราเห็นอยู่ที่ว่าไม่เต็มน่ะ มีคนเข้ามาแจกของอะไร
ก็ขึ้นไปหาเหรียญให้เขาสัก2-3 บาทมันจะได้เต็ม
โอ้
<laughs> ก็ไม่เต็มเนาะ
แล้วคนบ้านเราเนาะบางคนก็เอาจริงๆจังๆเนาะ โอ้ยเอาแล้วเอาอีกเอาแล้วเอาอีกโอ้
โอ้ยถ้าเป็นซุงนั่นมานะไม่เหลือแล้ววันนี้น่ะเดินหมดวัน
ถึงซุ้มไม่ใช่เหลี่ยมเลยนะแม่นะอบ
หืม
ถึงซุ้มไม่กุ้งเลยไหมล่ะ
กินจนอ้วก กินจนอ้วกเลย
ก็เอาได้อยู่เดี๋ยวไม่ได้เอาถึงขนาดนั้น
เอามาเจออย่างงี้มันใส่กระสอบเลยได้กุ้งหมวย กุ้งหมวยอีกคนน้อยอ่ะ
มึงก็ว่าโพดไป
อีหมวยอ่ะ
เอาแค่พอกินเถอะ
มัน มันพี่ปอบลงไง
มา
ไอ้หวานเนี่ยเขาว่ามันเอาหมูป่าไปเอาหมูไปปล่อยป่าตัวนึงดิ
ฮะ
เว้ยปัดเว้ยใหม่
มา
ไอ้เพียนว่าไม่ใช่หมูไปขอเขามาทำบุญหรือหมูสุดลูกน่ะ ไปปล่อยป่าเขาเขาหน่อย เราเดินจะผมไปหาว่าหมูป่ากันนี่
ปล่อยทำไมล่ะ
ก็หมูก็ให้มาก็หมูก็ที่ไม่เข้าท่าระวังหมูทำงานเนาะ
เพราะมันจะผอมเลยไอ้หมูแม่มันก็ผอมอยู่แล้ว
หมูโซ่น่ะ ไปปล่อยป่า
เหลือแต่กระดูกอยู่แล้วไอ้หมูแม่
แต่เขาว่าแล้วก็ไม่เห็นเขาเลย
เอาไปปล่อยป่าใครเห็นเขาจะไม่ยิงกินนะเนี่ย
เออไอ้พูดเลี้ยงน่ะไอ้พูดเลี้ยงที่ถ้าหมูแม่นะ
โอ้ยใครจะไปยิงกินได้คือโกงอางากเนาะแกจะกล้ากิน
ถ้าหมูแม่น่ะมีแต่ผอมทั้งนั้นแหละ
พุดน้ำเป็นลมตายแล้วว่าไปยิง
ถ้าแม่หมูน่ะมีแต่ผอมทั้งนั้นแหละ ถ้าเขาเอาแม่หมูมานะทำ
เอาไปปล่อยไว้ป่ามันน่ะ
ถ้ามาทำกองกูยังไม่เอาสักทีเลยเฮ้ยอะไรก็จะมา
เดือนเดียวก็อ้วนแล้ว กินมันสำปะหลังเดือนเดียว
แล้วกูเอาทีเดียวที่ว่าไอ้กุ้งมาทำเหม็นเขียวก็กูไม่กินสักทีเลย
เฮ้ยมีแต่หมูนั่นหมูตายเขาเอามากันเนาะ บ้านเองนี่ตรงนั้นลูกดูจะตาย เขาเอามามีแต่หมูตาย อันนี้ได้ยินเสียงเขาพูดอยู่ว่าเอาไปปล่อยเลยเอาไปทำไมอยู่
โอ้ใครเข้ามาไม่รู้ของฟาร์ม
กูต้องเห็นรู้ว่าอีกุ้งมาอยู่กันเลยเนี่ย
โอ้ยเขามาอยู่ตั้งหลายวันแล้วก่อนไม่ใหญ่เมียงตายอีก
อ้าวก็เป็นอะไรกัน
ไม่รู้เขา
รู้มันดัก
ไม่รู้เขา แต่เขามาอยู่นี่ตั้งนานแล้ว
ใครอีกุ้งเหรอเนี่ย
จ้า ก่อนไม่ใหญ่เมียงตายอีก
เอาแล้วก็ผัวไม่ยังไง
หัวมันก็อยู่บ้านมัน เขาก็เล่าแค่นั้น
บ้านสันติ
กูก็ไม่รู้เรื่องกับเขาตรงนั้นเนี่ย
เขาเคยช่วยฉันทำกับเขากับวัดเขาเล่าให้ฟังแค่นั้น
สันติพัฒนา
มันมากสมอง
ไอ้เริ่มเปิดกระจกไอ้แมวเปิดกระจกให้กูทิ้งอันนี้ตั้งหลังแมว
เกิดยังไงล่ะ
อ๋อ
ไปกันเร็วๆเลยเนาะไอ้พวกมึงนี่
อืม
ขาย
กันกลับเหรอ
หากลับ แล้วไม่คอยใครแล้วนะ
รีบไปไหนกัน
กลับไม่พอคอยใครแล้ว
รู้จักบ้านกูอยู่ดิ
เองไม่เตลิดนั่นจะถูกแล้วนะโอ๊บเนาะ
อืม
หญิงชะโลแหละต้องไปกันนั่น
ตอนที่แก
ตรงป้ายน่ะเขาบอ
มันไม่เห็นวัด
บอกว่าป้ายนั่นแหละ
กว่าป้ายน่ะป้ายป้าย
ไม่แล้วอีกอย่างนึงมันไม่รู้ว่าบ้านไหนแท้
เอ็มมอง
อืม
แกว่าป้ายอยู่
ซอยมันน้อยๆนะ
ถ้ารู้ว่ายืนยันว่าบ้านตำรวจอยู่ตรงนั้นแหละที่ไปหา
นี่นะว่าไง
พอเห็นมันมีวันที่25อ่ะมันก็กองกันเนี่ยหวะ
อะไร
ถ้ามีกามาตั้งให้ก็น่าสงสัย
เออมันตั้งข่าวเถอะคือบ้านเองนี่
เลยอีกอย่างมันไม่มีธงดาเนี่ยเรื่องของเรื่อง
น้องมันอาจจะมีธงปักเข้าวัดสักสองสามอันเขาจะได้รู้
เออ
เขาปักแค่รั้ววัดเขาโอ้
มันไม่มีธง
อืม
บ้านเขาพิลึก
ไอ้ก็ไปยิบสอบแล้วแม่ไปเนี่ย
งานเขาจะต้องมีธงปักยาวๆให้คนเข้าถูก
แต่บ้านเองเนาะ
ปักยาวๆให้คนได้เข้าตามถูก นี่เอาบุญจากบ้านเจ้าของเว้ย
อืม
ไปก็อย่างงานปริวาสปักมาตั้งแต่หัวถนนยันวัด
เขาก็ได้อยู่ประมาณ200,000กว่าเนาะ
ไม่แม้แต่แค่เจ้าเน้นเจ้าแก่อ้อยนั่นก็คนเดียวเป็นแสนแล้ว
อืมเพราะที่ว่าอันที่เอาที่ว่าวางอยู่เนี่ยก็รวมยอดอยู่มัน150,500
นั่นแหละแค่ของเจ้าแก่
โอ้ที่นี่เข้ามาส่วนตัวของเขาอีกอันนั้นเขาได้แสน
แสนกว่าเลยแต่แค่ส่วนตัวของเขานะ
กว่า ได้200,000กว่า
200,000 300,000ได้ของเขาอยู่
กูคอยวันเขาประชุมวัดกันวันนั้นก็
ฉันไปจนเขาจะจบแล้ว
อะไรก็ อะไรก็ว่าเงินวัดไม่มีอะไรก็เงินวัดไม่มีก็เข้าใจอยู่ว่าเงินวัดไม่มีแต่เราก็ต้องช่วยร่วมใจร่วม
บ้านทุ่งใหญ่
ม
มือกัน
ั
พูดจะได้เงิน18,000
นก็ต้น
18,000อยู่นั่นเดี๋ยวผู้ใหญ่ใหม่ก็ได้
บ้านโคก
ไก่สมตีมัน
โอ้ยบอกว่า
สำราญ
แกถามว่ามันเข้าวัดสักทีไหม
เขาคุยกันแล้วเขาก็มาคุยกันอยู่วัดอยู่บ้าน
ของอะไรน่ะเนาะ
มันยังประจานวัดไปไม่รอดอีกไหนสมตีนี่
ยายหมวยนี่แหละ
อืม
นะ
เขาบอกว่า ยังไงก็ไปไม่รอดแล้วกฐินเนี่ย นี่สามสี่พี่น้องก็คุยกันนะ
เป็นไรมันจะไม่รอด
กับไอ้หมู่บริหารใหญ่เหรอ
ฮะเป็นไรจะไม่รอดทุกปีพวกเราก็
คุยกันอยู่วัดอ่ะ
ช่วยกันเนาะ
เลี้ยงกันไม่ใช่เหรอ
เออเราไม่ได้วัดช่วยเขาช่วย
แล้วแกถามว่าทุกปีมันเข้าวัดสักทีไหมหรอ
เขาคุยกันยังไง
มันก็เพิ่งมีข่าวตอนอาจารย์ไม่อยู่นี่หรอวะ
ช่างเขาคุยกันยังไงช่างเขาเรามีหน้าที่เราจะทำอะไรไปแล้วก็ทำกูก็ทำเหมือนเดิมกูแหละแมว
คือกัน
ฉันก็ทำเหมือนเดิม
กูทำเหมือนเดิม
ฉันไม่ได้ทำเพื่อใครทำเพื่อวัดวาบ้านเรา
กูไม่ทำเพื่อใครกูมาแปลงกูขอผ้ามา
ก็เห็นก็วัดนั่นแหละ
เองก็ทำบ้านเองเนาะ
เออ
อย่างเดียวครับ
ทำเพื่อพระบ้านเองทำเพื่อวัดบ้านเองเนาะ
เรา ทำด้วยใจ เออ
เราไม่ได้คิดอะไรเราทำใจ
เราไม่ได้คิดอะไร
ถ้าคนมันบริสุทธิ์ดีบริหารดีน่ะ